ดูข่าวสารกันหน่อยครับ มีรายงานบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยสนใจซามูแต่ขอจ่ายน้อยกว่าค่าฉีกสัญญานะครับ บาร์เซโลนาวางตัวซามูอาเกโฮวานะครับกองหน้าของปอร์โตเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมกองหน้าแทนที่ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ครับ เชฟดุมบาร์ซ่าครับเริ่มต้นการมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาอยู่ในทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแทนที่สตาร์ทีมชาติโปแลนด์อย่างเลวานที่คาดว่าจะอำลาบาร์ซ่าไปหลังหมดสัญญาแม้ว่าจะมีออปชั่นขยายออกไปอีก สิบสอง เดือนก็ตามนะครับ อืมอย่างไรก็ดีครับทางด้านของบาร์เซโลนาเนาะก็มองหาทางเลือกอื่นเผื่อไว้โดยมีข่าวพัวพันกับคาวเอต้าเอยองนะครับกองหน้าวัยยี่สิบเอ็ดปีของเลบันเต้ซึ่งค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรด้านสื่ออย่างฟิชเชอร์เคสครับรายงานบอกว่าซามูอาเกโฮวาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับบาร์เซโลนาครับโดยรายงานก็บอกว่าฮันซิฟริกพิจารณาอย่างจริงจังที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า ซามูเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรแต่ทางบาร์ซ่าพร้อมจะจ่ายที่ประมาณหกสิบล้านยูโรเท่านั้นโดยหวังว่าจะตกลงกับทางกองหน้าที่เคยค้าแข่งกับกรานาดาแล้วก็อาราเบสได้นะครับ เดโก้ครับผอ.กีฬาของบาร์ซ่านะครับพูดถึงเรื่องการต่อสัญญากับเลวานดอฟสกี้ก่อนหน้านี้บอกว่า เราจะไม่พูดถึงเรื่องการต่อสัญญาในเดือนตุลาคมเราจะค่อยๆดำเนินการไปทีละขั้นตอน เลวานเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นผู้เล่นระดับท็อปเขาช่วยเราได้มากเขายิงมากกว่า สี่สิบ ประตูแต่เราจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจเนาะ ของทางด้าน เดโก้นะครับที่พูดถึงทางด้านสถานการณ์ของเลวานดอฟสกี้กับบาร์ซ่าหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไร ต่อให้มีออปชั่นขยายเพิ่มอีก สิบสอง เดือนไม่รู้ว่าจะใช้หรือว่าจะปล่อยให้หมดสัญญานะครับ และตอนนี้ก็ต้องมองหาตัวเลือกที่เอามาทดแทนแล้วนะครับสำหรับบาร์ซ่ามองไปที่ซามูอาเกโฮวานะครับ ไปดูสถานการณ์กันหน่อยครับเหมือนทั้งจูดแล้วก็เอนดริกเนี่ยซัดคนละเม็ดเรอัลมาดริดครับอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ ฉะนั้นของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็น้องเอนดริกนะครับยิงประตูให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดมาดริดกาสติยาทีมชุดเล็กของสโมสรนะครับ ระหว่างช่วงพักเบรกทีมชาติมาดริดเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยการเล่นเกมกระชับมิตรกับมาดริดกาสติยาเนาะซึ่งเป็นแผนการที่ชาบี อลอนโซ่เนี่ยวางแผนเอาไว้เพื่อรักษาจังหวะและความเฉียบคมของนักเตะที่ไม่ได้ถูกเรียกตัวไปเล่นให้กับทีมชาตินะครับ ใครที่ไม่โดนเรียกตัวก็เนี่ยมาซ้อมด้วยกันนะครับเนื่องจากผู้เล่นชุดใหญ่ส่วนมากต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอลอนโซจึงส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามหลายคน มีผู้เล่นชุดใหญ่ออกสตาร์ทถึงเก้าคนในเกมนี้รวมถึงสองผู้เล่นจากอะคาเดมี่อย่างโจนมาติเนสแล้วก็โรเบโต เกมกระชับมิตรนี้มาดริดครับเป็นฝ่ายชนะโดยได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เอนดริกตามลำดับนะครับ สำหรับเบลลิงแฮมนี่เป็นก้าวสำคัญในการกลับมาค้นพบจังหวะการเล่นอีกครั้งหลังพักรักษาตัวจากเกมในช่วง สองถึงสาม นัดที่ผ่านมาอลอนโซพยายามควบคุมความฟิตของนักเตะอย่างจูดเบลลิงแฮมให้อย่างระมัดระวังเลยแหละโดยตั้งเป้าที่จะพาเขากลับมาสู่สภาพร่างกายที่ดีที่สุดหลังฟื้นตัวจากการผ่าตัดหัวไหล่นะครับ ประตูของเอนดริกเป็นอีกหนึ่งบทเรียนเชิงบวกนะดาวรุ่งบราซิเลียนอย่างเอนดริกเนี่ยไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวในฤดูกาลนี้ และการยิงประตูได้จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับน้องเอนดริกด้วยแล้วก็ทีม หนึ่งในเรื่องราวที่โดดเด่นจากเกมกระชับมิตรก็คือการลงเล่นของโจนมาร์ติเนสกองหลังวัย สิบแปด ปีเซนเตอร์แบ็กของกาสติยาซึ่งเพิ่งกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เมื่อวานนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับราอูล อาเซนซิโอในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอลอนโซครับให้ความสำคัญกับผลงานแล้วก็ความฟิตของมาร์ติเนสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงปัญหาความฟิตของอันโตนิโอ รูดิเกอร์หากมาร์ติเนสยังคงพัฒนาฝีเท้าต่อไปเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นตัวเลือกเสริมทัพที่มีประโยชน์สำหรับชาบีอลอนโซในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ โดยรวมแล้วครับเกมกระชับมิตรนี้ทำผลงานได้ดีนั่นคือการทำให้ผู้เล่นที่เหลือในทีมนะมีสมาธิแล้วก็สร้างโมเมนตัมในช่วงพักเบรกด้วยนะครับ ไม่ต้องให้เสียศูนย์อะไรอย่างนี้นะฮะ ขอคารวะหน่อยนะจากด้านของชาบีเอร์นันเดสยกหนึ่งตำนานดีกว่าตัวเองนะครับ ชาบีเอร์นันเดสครับตำนานบาร์เซโลนาเนาะยกให้เซนาดีนซีดานเป็นกองกลางเพียงคนเดียวที่เขาคิดว่าเก่งกว่าตัวเขานะครับในคลิปวิดีโอไวรัลล่าสุดครับชาบีเอร์นันเดสกล่าวถึงเส้นทางการแข่งอันโด่งดังของเขาและยกให้ซีดานเนี่ยเป็นมิดฟิลด์คนเดียวเท่านั้นที่เก่งกว่าตัวเขาเองนะครับ ความท้าทายของพิธีกรคือการพูดออกมาเฉพาะเมื่อได้ยินชื่อผู้เล่นที่เก่งกว่าเขามันเริ่มต้นอย่างง่ายดายเมื่อชื่อของดาวรุ่งอนาคตไกลที่ไม่ได้ใกล้เคียงกับชาบี้ในวงการฟุตบอลถูกเอ่ยถึงนะครับ ชาบี้นะครับยืนนิ่งยืนนิ่งในคลิปอ่ะเออยืนนิ่งเงียบเมื่อได้ยินชื่อของอาร์ดากูแลคอบบี้เมนูกาบี้เอดูอาโดกามาวิก้าปาโบบาริออสเตียนี่ไรสเดอร์แล้วก็เฟรมิโลเปสจากนั้นพิธีกรเริ่มพูดถึงผู้เล่นที่มีกระดูกบอลมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น เฟเดริโก บราเบเด มาร์ติน ซูบิเมดี เอนโซ เฟอร์นันเดส อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ จูดเบลลิงแฮม ฟอเรนเวียน แล้วก็เปรดี้ต่างเป็นชื่อที่ถูกอ่านออกมาเป็นที่เข้าใจได้ว่าชาบี้ยังคงนิ่งเงียบนะครับ พิธีกรได้เลื่อนระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยเป็นรายชื่อผู้เล่นส่วนใหญ่ที่แขวนสตั๊ดไปละซึ่งอาจจะทำให้ชาบี้ต้องคิดหนัก ทั้งเควินเดอบรอยยังคงเล่นอยู่แต่เป็นบุคคลในตำนานถึงอย่างนั้นชาบี้ก็ยังคงนิ่งเงียบ อันเดรียปิโลก็ถูกพูดถึงเป็นลำดับถัดไปและชาบี้ดูเหมือนจะพิจารณาเรื่องนี้แต่ไม่ได้พูดอะไรสักคำ แล้วแฟรงค์แลมพาร์ดสตีเวนเจอราร์ดแล้วก็โคลดมาเกเลเล่คือนักเตะคนถัดไปที่ขึ้นสู่ทีมแต่ชาบี้ก็ยังคงไม่พูดอะไรสักคำทุกอย่างเปลี่ยนไปครับเมื่อชื่อของเซเนดีนซีดานถูกเอ่ยขึ้นมาชาบี้แสดงความเคารพต่อทักษะความนิ่งเฉยและอิทธิพลของปรามาจารย์ชาวฝรั่งเศสอย่างซีดาน ด้วยการพูดออกมาว่า ซีดานดีกว่าผมชาบี้กล่าวสั้นๆแบบนี้นะครับ โอ้โหก็ถือว่าขอคารวะนะยกหนึ่งในตำนานอย่างซีดานเนี่ยโอ้โหสุดๆจริงๆนะฮะ ชองฟิลิปมาเตต้านะครับพูดถึงอนาคตขอลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวเก่งของคริสตัลพาเลซครับแย้มเรื่องอนาคตว่าต้องการลงเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่า ยู ซี แอล แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างมาเตต้าพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานอันน่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกในช่วง สอง ปีที่ผ่านมากดไป สิบหก ประตูจาก สามสิบห้า นัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ และซีซั่นที่แล้วทำอีก สิบสี่ ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกม คาดกันว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเจ้าตัวจะเป็นอีกแข้งที่เก็บข้าวของย้ายออกจากคริสตัลพาเลซหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเจ้าตัวก็แสดงความชัดเจนถึงเป้าหมายในอนาคตว่าอยากเล่นในเวทีใหญ่ของยุโรปนะครับก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาเตต้าเนี่ยกล่าวกับ ไอ เอ็ม ซี สื่อของฝรั่งเศสระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติเนาะเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่นักเตะที่มีความทะเยอทะยานทุกคนต้องการไปให้ถึงจุดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่ในทีมชาติและรอบตัวคุณมีแต่ผู้เล่นที่ร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ได้แชมป์รายการใหญ่ทั้งนั้นทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับของทางด้านชองฟิลิปมาเตต้านะก็ต้องการที่จะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอนาคตถ้าได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจได้ไปเล่นทีมใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะไปลุยถ้าหากว่าทีมนั้นยิ่งได้ไปเล่น ยู ซี แอล เนี่ย บอกเลยว่าอยากจะไปเล่นมากๆครับสำหรับมาเตต้าตอนนี้ฟอร์มก็สุดยอดมากๆกับคริสตัลพาเลซผมบอกเลยว่าอยู่พาเลซไม่นานครับเดี๋ยวมีทีมมาเอาตัวไปแน่นอน